Offer หาย offer หายราคายกขึ้นยกขึ้น เราเรียกว่าเมามาเล่นกัน แต่เจ้าก็ดูเมาเล่นไหมดูเพราะสุดท้ายเป็นไงบ้างเจ้าก็รินขายไปเรื่อยๆจริงไหม อ่ะดูแอบเก็บสมบัติ การแอบเก็บสมบัตินะครับมันคือการเล่นเป็นรอบเดี๋ยวให้ดู โอกาสชนะแค่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราเรียกว่าตามรอยเจ้า คนที่ทำรอบนะครับไม่ใช่เมาทำนะ แต่คนที่วางกับราคาไว้จะให้กราฟไปทรงไหน มันคือ คือเจ้าเท่านั้น อ่ะอันนี้ก็ได้ลองดู พี่ครับจำไว้นะครับหุ้นจะขึ้นมีกฎอยู่แค่ข้อเดียวในการเล่นเอาง่ายๆลงมาดิ่ง พักตัวไม่นานหรอกนึกออกไหมครับไซด์เวย์นิดหน่อยคือออกข้างนิดหน่อยเข้าใจไหมครับแล้วมันดีดกลับมันจะรีบดีดกลับตัวเพราะใครๆก็จ้องที่จะซื้อเพราะเห็นว่าเอาง่ายๆตอนหุ้นตกมากๆทุกคนรอจุดกลับตัวจริงไหม ทุกคนรอจุดกลับตัวนะเห็นสัญญาณกลับตัวหน่อยทุกคนอะไรเลย จะแย่งกันเข้า นึกภาพออกไหมครับแต่การเล่นเป็นรอบดังนั้นหุ้นลงดิ่งๆนะครับรอจุดกลับตัวนะครับไซด์เวย์จะไม่ค่อยกว้าง นึกออกใช่ไหมครับเซ็ตยืนยันในกลุ่มธุรกิจนั้นเริ่มขึ้นกลุ่มธุรกิจนี้เริ่มขึ้นเราเห็นหุ้นหลายๆตัวเริ่มอะไรเริ่มเริ่มเป็นก้นถ้วยขึ้นมาแล้ว อันนั้นแหละสัญญาณกลับตัวมาแล้ว มันจะดังนั้น sideway ของก้นถ้วยจะไม่ค่อยกว้างนะ sideway กว้างเท่ากับก้นถ้วยบาน เข้าใจไหมครับนะจุดที่เป็นก้นเหวมันอาจจะขึ้นดิ่งลงมาเลยก็ได้หรือขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ค่อยฟันปลาขึ้นมาแต่การเล่นเป็นรอบเจ้าจะต้องเก็บก่อนทุกครั้ง เราเรียกว่าสะสมของ สะสมของเสร็จต้องลงโฆษณา คำว่าลงโฆษณานี่คืออะไร เขียวใหญ่ วอลลุ่มหนา จุดนำก่อนให้เห็นว่าเนี่ยมีคนซื้อขายคึกคักแล้วนะหุ้นตัวเนี้ยแล้วเมาก็จะดังนั้นกฎข้อที่จำไว้เลยนะ หุ้นจะทำทุกตัวจะขึ้นทุกตัวจะมีเขียวใหญ่แท่งแรกแล้ววอลลุ่มหนามารองรับ แล้วไอ้เขียวใหญ่แท่งแรกนี่เกิดจากอะไรรู้ไหมการโยนอะไร โยน offer ใส่ bid หรือโยน bid ใส่ offer ให้มันเกิดการซื้อขายแล้ว match เป็นแท่งเขียวขึ้นมาก่อนจริงไหม แล้วคราวนี้ล่ะเป็นไงบ้างตลาดก็จะตื่นเมาก็จะเข้ามารับเขาไม่ได้เขาไม่ได้แค่โยนแค่แท่งเขียวแรกนะอาจจะเขียวสองเขียวสามนิดหน่อยนึกออกไหมครับแล้วก็จะเริ่มดันอะไรแล้ว ดันราคาเมาก็จะมาอะไรต่อแล้ว เขาแค่ลินประคองราคาให้มันค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆแล้วลองดูนะครับพี่อ่ะไม่ต้องอะไรมาก สมมติอย่างเงี้ยมันก็ sideway เหมือนกันนึกออกไหมครับถ้าเราตี อย่างนี้ก็อ่ะอย่างนี้ดีกว่าชัดเจนอ่ะอันนี้ก็ได้เห็นไหม ฟังไว้ก่อนนะเจ้าบีบ gap อะไรของราคาให้เนียนที่สุดฟังไว้ก่อนนะเจ้าทุกคนจะหลงอะไรไม่อัตตาตัวเองว่าตัวเองเก่ง เขาจะโชว์อะไรก่อนจะขึ้นนะครับว่าให้ราคาวันนี้ขยับแค่นี้ได้ไหม ขึ้นไปก็ตบลง ลงไปก็ดันขึ้นมาปิดไม่ให้ต่ำ เปิดเปิดราคาร่วงแล้วก็ดันมาบางครั้งก็ดันขึ้นไปบางครั้งเขาจะโชว์เลยไหมทั้งหางบนหางล่างของไส้เทียน แต่สุดท้ายมันก็จะนะครับจุดปิดกับจุดเปิดจากแคบแต่ไส้เทียนเป็นไงบ้างวิ่งไหม ดังนั้นใครกำหนดกรอบราคานี้คนที่มีเงินวางขวาง offer ไม่ให้ราคาขึ้นคนที่มีวางเงินปิด bid ไม่ให้ราคาลง มีแค่คนคนเดียวคือใคร เจ้ามือ ดังนั้นเห็นอย่างนี้ไหมครับเนี่ยเป็นยังไงก่อน sideway เนียนๆเลยกัดจะเป็นเส้นเกือบจะเป็นเส้นตรงเลยนะถ้าเรายืด แล้ว volume จะแห้งฟังไว้ก่อนนะครับการเก็บอย่าทำให้กระตกกระตากแล้วใครรู้ข่าวว่าหุ้นตัวนี้กำลังเฟอมีคนเก็บ ดังนั้นเขาจะทำให้คนน่าเบื่อในในเดือนแรกการเก็บอยู่เนี่ยประมาณสามอาทิตย์ถึงสี่อาทิตย์ก็คือประมาณหนึ่งเดือน ทำอีกก็ประมาณหนึ่งเดือน ฟังไว้ก่อนนะการเก็บนี่หมายความว่าอะไรรู้ไหมการเก็บเขาจะแอบเก็บเขาจะทำให้คนทุกคนนะครับเวลาดูหุ้นตัวนี้แม่งราคาไม่วิ่งเลย น่าเบื่อ เขาจะทำให้ตลาดน่าเบื่อในหุ้นตัวนี้ราคาไม่วิ่งอะไรวะไม่วิ่งเลยอะไรแม่งก็ย่ำเปิดปิดอยู่ใกล้เคียงอยู่ในแคบแคบๆคนจะไม่สนใจ เขาจะตัดให้คนไม่สนใจเขาจะตัดอะไรก่อนรู้ไหมถ้าคนสนใจมากเราเรียกว่าสมัดบ้าอะไรเราเรียกว่าเจ้าจะสะบัดทิ้ง ก็คืออะไรรู้ไหมทุบลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะทุกคนจะต้องตั้ง stop loss อยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาทะลุ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไงบ้างเราจะไทยขายจริงไหม มันก็กลายเป็นว่าเขาสะบัดทิ้งแล้ววันรุ่งขึ้นเป็นไงบ้าง เด้งกลับมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องเรียนรู้เทคนิคพวกนี้ทั้งหมด แต่ตอนนี้ต้องบอกพวกพี่ว่าอะไรรู้ไหมสุดท้ายฟังไว้ก่อนนะก่อนรอบมันจะเข้ามันต้องมีการเก็บเพราะถ้าไม่มีของในมือกูจะขายใครได้แล้วอย่าโลกสวยเขาซื้อตั้งแต่สามปีก่อนห้าปีก่อนไอ้เหี้ยมันขายไปหมดแล้ว การเล่นมันต้องอะไรลินเข้าลินออกไอ้คนที่ถือสามปีห้าปีตั้งแต่เปิดบริษัทมีแค่คนเดียวคือเจ้าของ เพราะต้องการถือสิทธิ์ในความเป็นผู้ถือหุ้นหรือบริหาร แต่เจ้าบริหารเหี้ยอะไร แล้วฟังไว้ก่อนนะเจ้าถือเนี่ยเอาง่ายๆถ้าหุ้นมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะไม่ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสิทธิบัตรในการถือครองของบริษัทในการบริหาร นึกออกใช่ไหมครับจะเข้าตลาดหลักทรัพย์แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ให้กลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกภาพออกไหม แล้วใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะ เจ้าถือไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ไม่เกิน สามสิบ ไม่มีเจ้าคนใดหรอกแม่งถือ ห้าสิบ เพราะถ้า ห้าสิบ อีก ห้าสิบ มันเป็นหุ้นในตลาดอื่นที่อยู่ในมือเมา แล้วไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมามันจะมาพร้อมเพียงเหี้ยอะไรกันมาซื้ออีกนี่เหรอ ดังนั้นเขาจะถืออยู่แค่ ยี่สิบ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วให้ตลาดลุ้นอีก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหมเพราะมีโอกาสขายได้ง่ายและขายได้หมดมือ แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ขวางอะไรได้หมดแล้ว bid offer กำหนดราคาได้หมดแล้วจริงไหมแล้วใน bid offer ที่ขวางกำหนดราคาได้หมดแล้วมึงจะถือมึงพอร์ตเดียวเหรอถ้าพอร์ตเดียวปุ๊บเปอร์เซ็นต์ของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย มันเท่ากับประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทแล้ว มันก็ต้องขึ้นรายชื่ออะไรแล้ว ผู้ถือหุ้นใหญ่แล้วมันทำไม่ได้มันก็ปั่นหุ้นดังนั้นไอ้เจ้าพวกนี้มันก็เลยซอยให้พวกมึงอ่ะ เข้าใจไหมครับ ตีไปอ่ะสมมติคนละสิบล้านสิบล้านสิบล้านเพราะเวลาเข้าทำเป็นไงบ้าง เนียนกว่าเพราะแต่ละคนไม่ได้มีรายชื่อเป็นรวมและเป็นหุ้นใหญ่ ดังนั้นอย่าคิดว่า เซียนใหญ่เวลาซื้อซื้อ เซียนใหญ่เวลาซื้อซื้อด้วยคิวเราเรียกว่า password user อันเดียวได้ นึกออกใช่ไหมครับซื้อโชว์แล้วก็ออกข่าว เนี่ยกูซื้อไป หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านโชว์ข่าวงี้ได้อันเนี้ยเขาโชว์ ปั้นชื่อปั้นกระแสได้แต่เวลาเขามีขบวนการเล่นเขามีทีมงานที่จะแบ่งอะไรกันซอยอะไรกันซอยพอร์ต เพราะถ้าพอร์ตเดียวนะครับมูลค่ามันขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ มันเท่ากับผู้ถือหุ้นใหญ่ที่ติดรายชื่อ list ของอะไรแล้วบริษัทแล้วจริงไหม ดังนั้นก็ต้องมองตรงนี้ด้วยเขาไม่ได้แปลว่าเล่นคนเดียวนั่นคนเดียวไม่เขามีทีมของเขาอยู่ ว่าวันนี้จะวางกรอบแค่ไหนจะเล่นยังไงเขาวางไว้ก่อนอยู่ว่าจะเอาแค่ไหนอย่างนี้เห็นไหมครับ ต้องทำให้ตลาดนิ่งเห็นไหมทุกครั้งที่ออก sideway แล้ว volume แห้ง คือสัญญาณ แต่สัญญาณย้ำเจ้ามันจะอยู่ในแท่งพวกนี้พวก doji กราฟถูกบีบถูกตบบนตบล่างถูกรักษาแนวถูกการเอาง่ายๆรู้จัก คำว่า doji ไปก่อน doji คือราคาเปิดลงหรือขึ้นไม่รู้กลับมาปิดจุดเดิม มันกลายเป็นเส้นเหลือง ในตลาดหุ้นจะมีอยู่สามสี เขียวขึ้นแดงลงเหลืองอยู่กับที่คือสามไฟแดงอ่ะ มี doji doji แล้ววันนี้ อีกสี่ห้าวันก็ doji อีก มันแปลว่าอะไร ใครมันเก่งขนาดนั้นเมาเหรอครับเมาถ้าเป็นหุ้นขึ้นลงโดยอัตโนมัติโดยไม่มีความกดดันหรือการ pressure หรือการ control มันจะสวิงขึ้นสวิงลงไปก็ไปของมันเลยจริงไหมแต่เนี้ยขึ้นลงแล้วก็กลับมาอะไรจุดเดิม เขากำลัง test อะไร อำนาจหรือวิธีการของเขาว่า control เกมได้ไหม เข้าใจเหตุผลยัง พวกเนี้ยสัญลักษณ์เจ้าที่โชคจะพวกพวกโชคอ่ะทีมงานโชคจะต้องสอนพวกพี่อย่างละเอียดที่สุดเรื่องพวกนี้พี่ต้นมันเก่ง อ่านรอยตีนเจ้าอ่ะเพราะดูหน้าตามันติดรอยตีนประทับมาเยอะแยะแล้ว ไม่ไม่เราจะเห็นกับมันเลยนี่คือความเป็นจริงนะมันจะซ่อนอยู่พวกนี้ในสัญญาณต่างๆนะครับเยอะมาก เปิดไปแล้วร่วงมากๆฟังไว้ก่อนนะฟังไว้ก่อนนะ นี่คือ trick day trade ของโชค จริงๆมันเป็นความลับเลยนะ trick day trade ของโชคนะครับ เนี่ยครับโชคจะตีแนวของมัน ตีกรอบล่างกรอบบนของ sideway กรอบบนกรอบล่างของ sideway นึกออกไหมครับที่หุ้นออกข้างฟังไว้ก่อนนะโชคขอพูดไกลนิดหนึ่งนะออกข้าง โชคเอามาเล่น day trade หุ้นทุกตัวที่โชคเล่น day trade คือหุ้นที่โชคซื้อเก็บเป็นรอบแล้ว เพราะถ้าเล่น day trade วันนี้ยังไม่ขึ้นโชคก็ถือว่าโชคซื้อสะสมเพราะอยู่ในกรอบที่มันจะขึ้นเพราะเจ้าจะทำอยู่แล้วจริงไหมแต่รู้ไหมครับ gap ของกรอบล่าง gap ล่าง gap บนอย่างเงี้ย ของ day trade นะมันก็ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแค่นี้มันก็ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ จริงไหมโชคก็จะเลือกจังหวะเลยไหมวันนี้ที่มันลงมาหรือเปิดแล้วมันชิดกับกรอบล่าง อีกวันสองวันก็จะขึ้นไปใกล้เด้งขึ้นไปมันมันจะเป็นปิงปองนะครับเด้งขึ้นเด้งลงอยู่ในกรอบของมันอยู่จริงไหม แค่นี้ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจริงไหม แล้ว สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เอาใหม่ พวกพี่เวลาเล่นหุ้นพี่คาดหวังกันว่า